มาเลยครับโกยเงินสุดว้าวครับตัวนี้เลยครับ จอมโจรปล้นธนาคารมาแล้ว ครับครั้งนี้ครับทุน 1,000 บาทครับโอ้ยเล่นเบ็ด10 บาทไปเลยครับ แต่วันนี้ครับมาลุ้นกันเลยครับผม จะสุดปังไหมครับ เอามาแล้วครับตัวลิงมาแล้วครับโอ้โหมาแล้วตกมาช่องนี้สักทีครับเปิดตู้เซฟเข้าไปหนึ่งดอกจังหวะนี้คูณลงมาหนึ่งแถว แล้วก็ไปต่อดอกที่สองว่ายังไงครับอีกช็อตอีกหนึ่งครั้งได้เปิดอีกหนึ่งแถวแรงแน่นอน และแถวนี้ก็มาแล้วครับสัญลักษณ์วายมาเต็มครับกับถุงเงินสีม่วง พร้อมตัวนี้เปิดอีกหนึ่งแถวทันทีโอเคครับโอ้โหโดดคันเข้าไปจังหวะนี้แตกไปอีกครั้ง แล้วก็หมุนลงมาอีกข้างล่างอีกทีเปิดอีกหนึ่งแถวครับ โอ้โห ปล้นตู้เซฟเปิดตู้เซฟกันเข้าไปสุด สุดจริงๆครับเนี่ย นี่ครับแถวนี้ยังเปิดให้ดูสุดอีกครับ โอ้โหบวกไปเป็นร้อยเลยครับผมจังหวะนี้ โอเคครับเงินรางวัลก้อนโตกันไปเลยครับผม รางวัลระดับ super mega อย่างแน่นอนครับ ไหลดีขนาดนี้150อย่างนี้ก็เพิ่มกันไปเลยครับนี่ขอเล่น bet สูงๆครับ bet 20ไปเลยครับผมกำไรเรามาแล้วครับ มาลุ้นกันครับกับทุน100 บาทวันนี้จะไปได้สุดคันแค่ไหน ครับตัวนี้ครับระวังเลเซอร์ นี่เลเซอร์จะจับตัวไหมครับว่าไงครับไฟสองมาแล้วครับจากรถ ตึ๊บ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 นี่สัญญาณมาแล้วครับกับนี่ free spin มาเลยครับ scatter สองตัวจังหวะนี้ได้มาแล้ว จอมโจรออกมาแล้วครับโอ้โหลุ้นมาครับจอมไหลมา ไหล อ้าวได้ไหลต่อไหมฮะไหลต่อครับโอ้มาถึงตู้เซฟไหมครับ อีกหนึ่งครั้งโอเคปล่อยแท่งทองออกมาเป็นแถวอย่างนี้นะครับพร้อมเปิดตู้เซฟ250จังหวะนี้ก็ไหลมาหาตู้เซฟอีกครั้งหนึ่งครับ เปิดมาอีกเป็นแถวครับสัญลักษณ์วายมาเต็มก็ดีดกันเข้าไปเลยครับแบบนี้ เงินรางวัลก้อนโตกันไปเลยทีเดียว ครับ110 บาทแล้วครับโอ้ โอ้สปินอีก5ครับโอ้ที่เหลือนี่5สปินนี่ก็ถือว่าคุ้มสุดๆแล้วครับตอนนี้ครับกำไรบวกมาแล้วครับโอ้โหไล่มาอีกเป็นแถวแตกไปอีกไหมครับ พร้อมกับเปิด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 โอ้ยครั้งเดียวนี้ครั้งนี้ต้องเปิดแล้วครับ เอาไม่เปิดครับก่อนหายเอ้ย 2 1ว่าไงครับ เปิด ตู้เซฟมาอีกเป็นแถวเลยครับ เปิดมาอีกครับ อ๋อได้วอตำรวจมาบวกไปเพิ่มไปอีก2ครับโอ้โห เสียวจริงๆเลยครับสำหรับเกมนี้ ว่ายังไงเปิดมาอีกหนึ่งครับโอ้โหแจกมาเป็นแถวเช่นเดิมโอ้โห320เลยครับจังหวะนี้พร้อมบวกไปอีก2 free spin และ free spin และก็ไหลต่ออีกครั้งไหมครับ free spin ในคอไหลอีกหนึ่งครั้ง หมดแล้วครับโอ้โหรับเงินรางวัลรวมกันไปก่อนครับ อะไรดีครับจังหวะนี้1,260ครับโอเค ไปเรื่อยๆครับนี่ครับสำหรับเกมนี้ครับใครอยากได้สุดว้าวครับกำไรง่ายๆเข้ามาเล่นเกมนี้ได้เลยนะครับนี่ครับสนุกสุดมันอย่างแน่นอนครับสำหรับเกมนี้กับการเปิดตู้เซฟสุดวายนะครับไปติดตามกันได้เลย